นายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นางทรงลักษณ์วรภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูลที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เดินทางเข้าร่วมพบปะหารือข้อราชการ ระหว่างจังหวัดอุบลราชธานี ราชอาณาจักรไทย และแขวงสาละวัน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นำโดยดร.ดาววงศ์พรแก้ว เจ้าแขวงแขวงสาละวัน และท่านภูธงคำมณีวงศ์ รองเจ้าแขวงแขวงสาละวัน พร้อมคณะ ณ ห้องประชุมเมืองละครเพ็ง แขวงสาละวัน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว การพบปะหารือการประชุมในครั้งนี้เพื่อขับเคลื่อนส่งเสริมความร่วมมือ และเสริมสร้างความเข้าใจในระดับพื้นที่ ระหว่างจังหวัดอุบลราชธานี ราชอาณาจักรไทย แขวงสาละวัน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งที่ผ่านมาจังหวัดอุบลราชธานีและแขวงสาละวัน ได้นำนโยบายของรัฐบาลของทั้งสองฝ่าย มาปฏิบัติในการแก้ไขปัญหา ตลอดจนส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกันให้แน่นแฟ้นเป็นอย่างดีการประชุมในครั้งนี้จึงเป็นโอกาสที่ผู้บริหารระดับสูงของจังหวัดอุบลราชธานีกับแขวงสาละวัน และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจะได้พบปะทบทวนการดำเนินงานแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะในการเสริมสร้างความร่วมมือและความสัมพันธ์ รวมทั้งสานต่อการดำเนินงานที่ผ่านมาให้บังเกิดผล และร่วมกันกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหา การส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกันในทุกๆด้าน ตลอดจนร่วมกันกำหนดแผนงาน แผนปฏิบัติการ รองรับนโยบายรัฐบาลไทย ลาว ให้ชัดเจน ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่า จังหวัดอุบลราชธานีมีเจตนารมณ์แน่วแน่ที่จะสร้างสรรค์ความเข้าใจ ดำเนินการกระชับความสัมพันธ์ของประชาชนไทย ลาว ให้มีความแน่นแฟ้น เพื่อความเจริญก้าวหน้าและสันติสุขอันยั่งยืน ตระหนักถึงการมีผลประโยชน์ร่วมกัน การพึ่งพาอาศัยกันระหว่างประชาชนตามชายแดนของทั้งสองประเทศ ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีจะนำข้อมูลกลับมาหารือกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในจังหวัดอุบลราชธานีต่อไป